สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาทำสลัดให้พ่อบ้านชมนะจ๊ะ อาอากาศที่อังกฤษช่วงนี้ก็ร้อนๆอยู่จ้า วันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาจ้ะเห็นเห็นพี่ พี่รอนบอก ก็ร้อนอยู่จ้ะ ที่ฉะนั้นอาหารแบบนี้สลัดแบบนี้ กำลังดีจ้ะสำหรับพ่อบ้าน ไม่ต้องทำร้อนจะทำเย็นๆสลัด ส้มก็มีต้มไข่แล้วก็ มีชีส เดี๋ยวจะหั่นชีส แล้วก็มีแครอท หั่นฝอยมะเขือเทศจ้ะ อันนี้แตงกวาจากเมืองไทยนะจ๊ะส้มส้มปลูกเองจ้ะไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรจ้ะขอให้มันอร่อย ทั้งกรอบและอร่อยจ้ะแตงกวาไทย แค่นี้ก่อน เพราะว่าพ่อบ้านไม่ค่อยเป็นแฟนแตงกวาเท่าไหร่จ้ะ ก็พอเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันเข้าไป แล้วก็ชีสจ้ะชีส ชีสแบบไหนก็ได้นะจ๊ะ เอาที่ชอบจ้ะ ก็ใส่ลงไป หั่น ส้มคงไม่ทานหรอกจ้ะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบ แบบนี้จ้ะ ก็หั่นลงไป เสร็จแล้วก็แฮมด้วยจ้ะ มีแฮมด้วย แฮมถ้าเราไม่กินหมูก็ ใช้แฮมแต่ใช้เป็นไก่ก็ได้นะจ๊ะ ไก่แล้วก็เนื้อจ้ะ เป็นแผ่นแบบนี้จ้ะ ก็ ม้วนเลยจ้ะ ม้วน หรือไม่ม้วนก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ใส่ไปเลยจ้ะ สักสามชิ้นสี่ชิ้นก็ได้จ้ะ แล้วแต่ แล้วแต่ความหิวของพ่อบ้านนะจ๊ะ พ่อบ้านของส้มวันนี้จะหิวหน่อยจ้ะ ก็ให้ไปสามแผ่นแล้วกัน สามแผ่น แล้วก็ มันฝรั่งสลัดนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไป สามช้อน ชาก่อน แล้วก็ ใส่นี่จ้ะ มัสตาร์ดที่มีเมล็ดจ้ะ อร่อยดี แล้วก็ มีสะระแหน่ด้วยจ้ะสะระแหน่ก็ใส่ไป สะระแหน่ปลูกเองนะจ๊ะ แล้วก็กุ้ยช่ายจ้ะ กุ้ยช่ายหั่น หั่นแล้วก็ใส่ไป เดี๋ยว เดี๋ยวมีเกลือนิดนึงจ้ะ เกลือแล้วก็พริกไทย พริกไทยป่นจ้ะ ใส่ลงไป ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเกลือจ้ะ เกลือป่น เกลือป่นนิดนึง ใส่มากนะจ๊ะ อย่าใส่มากนะจ๊ะ เกลือป่นเดี๋ยวเค็ม ก็คนเลยจ้ะ เอ่อ โคสรอ โคสรอไม่มีจ้ะ ไม่ได้ไปซื้อก็เอาแบบที่มีก็แล้วกันจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ใช้ได้ เอาขนาดนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไป หอม หอมสะระแหน่มากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ หอมสะระแหน่มาก แล้วก็โรยด้วยต้นหอมที่ส้มปลูกเองจ้ะ โรยลงไปเลย ใส่เยอะไปเลย เราปลูกเอง เดี๋ยวมาชมตอนพี่รอนกินกันเลยจ้าเพื่อนๆ
Yeah.
Yeah.
And now, สวัสดีครับ Hello. Mm, I got salad to eat. Very nice, thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Hmm.